อันนี้หนึ่งสองสามไปถ่ายเต็มตัวนะไม่ได้ครึ่งตัว หนึ่งสองสามโอเค ตุลา สรุปแล้วคนสุดท้าย นี่โอ้โหดวงประทีปเท่เจียโอ้โห อ่ะตุลาหันมา ไปหน่อยนึงไปหน่อยนึง ทุกคนอยู่มุมเดียวกันหมดเลยอ่ะหนึ่งสองสาม เออหาเลย หนึ่งสองสามโอเคไม่ได้ ต้องถ่ายเมียเมียนั่งอยู่สภาพอยู่ ไม่นั่งสภาพอยู่ อะไรเหรอ